การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ในระยะเวลา 1 ปีครั้งที่ 2 นายชูศักดิ์ ศราวรณ์ อายุราชการ 24 ปี 6 เดือน โรงเรียนภัทรบพิตรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแห่งที่ 2 ของจังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6
ภัทรบพิตรสถิตมั่นเป็นมิ่งขวัญของเราชาวทองเหลือง
บริหารงานโดยนายทัชเวช สารติบูลผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ขอรับการประเมินในครั้งนี้คือ นายชูศักดิ์ ศราวร รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานทั่วไปและฝ่ายกิจการนักเรียน ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2534 ระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม พุทธศักราช 2538 ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2554 ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ 1 มิถุนายน 2540 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนเทศบาล 5 วัดเกาะกลาง เทศบาลตำบลหนองแค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี 1 ธันวาคม 2548 ย้าย โอน ตำแหน่งครูโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม 19 มกราคม 2552 ตำแหน่งครูโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม 5 พฤศจิกายน 2563 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนภัทรบพิตร องค์ประกอบของการประเมินที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ ดังนี้ จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การอ่าน การเขียนภาษาไทย โดยใช้ฐานข้อมูลสารสนเทศ จากรายงานการวิเคราะห์หลักสูตร นำผลจากการประเมินการใช้หลักสูตรมากำหนดเป็นเป้าหมาย จุดเน้นของหลักสูตรสถานศึกษา พร้อมจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความตระหนักและความสำคัญต่อการพัฒนาการอ่านการเขียน และการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น พร้อมดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้าน เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมทักษะความเป็นเลิศ ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคล หรือ ID Plan วางแผนนิเทศการสอน และติดตามนิเทศการสอนของครูอยู่เสมอ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านการบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ด้วยการประชุมร่วม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3 ปี พ.ศ. 2563 ถึง 2565 ปฏิบัติตามแผน โดยใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด กำกับติดตามการใช้เงิน บริหารการเงินและบัญชีอย่างครบถ้วนตามระเบียบ กำกับติดตามตรวจสอบพัสดุประจำปีครบถ้วน เป็นปัจจุบัน ระดมทรัพยากรทางการศึกษาด้วยกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่นกิจกรรมกีฬาสี การระดมทรัพยากรผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เช่น สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนภัทรบพิตร ด้านการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ดังนี้ มีแผนงาน โครงการหรือกิจกรรม ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัยด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ควบคุมกำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาบุคลากรตามโครงการกิจกรรมด้วยวิธีที่หลากหลาย พัฒนาคู่มือการบริหารงานบุคคลสำหรับเป็นกรอบในการกำหนดทิศทางการบริหารงานให้เกิดประสิทธิภาพ กำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบตามคำสั่งในการปฏิบัติงาน ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้ มีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมในการสนับสนุนและพัฒนาการ บริหารงานทั่วไป จากการร่วมประชุมวางแผนกับครูบุคลากรและชุมชน ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ตรวจสอบกำกับการดำเนินงาน จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อเป็นกรอบมาตรฐานการปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพ ดำเนินการตามแผนงานปฏิทินการปฏิบัติงาน โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วม ในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ พัฒนาคู่มือบริหารงานธุรการสถานศึกษาตามระเบียบงานสารบัญ รับส่งเอกสาร ด้วยระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อความคุ้มค่า รวดเร็ว วางแผนการดำเนินงานโดยการสำรวจความพร้อม ด้านสถานที่ก่อนเปิดภาคเรียน จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ ผังบริเวณโรงเรียน ดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ให้มั่นคงปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่นมีสิ่งอำนวยความสะดวกตามความจำเป็น ติดตามตรวจสอบรายงานการใช้อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ส่งเสริมการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นระบบและมีความเข้มแข็ง องค์ประกอบที่ 2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ วางแผนกระบวนการทำงาน โดยศึกษาแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีงบประมาณ 2564 และขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาที่เป็นรูปธรรมดังนี้ คณะกรรมการบริหารงานทั่วไปประชุมร่วมกับครูและบุคลากรฝ่ายบริหารงานทั่วไป เพื่อสำรวจปัญหาที่เกิดจากการบริหารงานในฝ่าย ร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อหาทางออกของปัญหา เพื่อให้ทุกคนมีบทบาทในการร่วมคิด ร่วมวางแผนร่วมตัดสินใจ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้บริหารมีภาวะผู้นำ สามารถนำหลักการนี้ลงสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษามีผลการดำเนินงานดังนี้ จากการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เน้นภาวะผู้นำสู่การปฏิบัติงานแบบมีส่วนร่วม ในปี 2564 โรงเรียนภัทรบพิตรจึงขับเคลื่อนการบริหารงานทั้ง 4 กลุ่มงานและ 1 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานตามนโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ การเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อรับการประเมินจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งโรงเรียนภัทรบพิตร ได้ผ่านการประเมินตนเองในระบบ Thai Stop COVID Plus ผ่านระดับสีเขียว เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 ก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 และได้ปฏิบัติตามมาตรการในการเปิดภาคเรียน ซึ่งประกอบด้วย มาตรการหลัก 6 ด้าน มาตรการเสริม 6 ด้าน มาตรการเข้มงวดของโรงเรียนอีก 7 ข้อ กิจกรรม ที่โรงเรียนได้ปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมา ข้อที่ 1 การคัดเลือกนักเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์เข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารของ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 26 ข้อ 2 การระดมสิ่งของบริจาคเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ถูกกักตัวจากโรคโควิด -19 ที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ข้อ 3 การจัดงานแสดงมุทิตาจิตให้กับคุณครูที่เกษียณอายุราชการ ข้อที่ 4 การร่วม งานทำบุญวันออกพรรษาของคณะครูและ สภานักเรียน ข้อที่ 5 การเป็นคณะกรรมการจัดสถานที่การแข่งขัน จักรยานชิงแชมป์จังหวัดบุรีรัมย์ ข้อ 6 การร่วมงานกฐินสามัคคีที่วัด พระพุทธบาทเขากระโดงและวัดป่าศิลาทอง เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 7. การจัดกิจกรรมวันลอยกระทง ที่โรงเรียนภัทรบพิตร ผลงานที่เกิดจากการบริหารงานในหน้าที่ ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ในช่วงที่มาปฏิบัติหน้าที่
นิมิตหมายสร้างเด็กหญิงเด็กชายให้ก้าวหน้าเป็นกำลังแห่งรัฐพัฒนาเป็นสติปัญญาของแผ่นดิน ลูกเท่าเหลืองเรืองรองมีน้ำใจคุณธรรมนำไทยรักท้องถิ่นภูกระโดงแหล่งเรียนรู้ของแผ่นดินเป็นทรัพย์สินภูมิไทยบุรีรัมย์ สถาบันสานฝันการศึกษาพัฒนาเยาวชนให้เลิศล้ำศิลปะดนตรีกีฬานำวิชาการกิจกรรมไม่เกรงใคร